สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รถมือ 2 เอ็มอีซีมอเตอร์ วันนี้เอาเชฟตาหวาน ตาหวานหวาน เอาใจวัยรุ่นเลย ใครอยากได้เอาไปแต่งซิ่ง เอาไปใช้งานก็ได้ เหมาะมาก เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่า เอาเครื่องยนต์ 4JK 280 แรงบิดที่สูงสุดมาที่ 1,800 จนถึง 2,200 รอบ แรงม้าสูงสุด 116 horsepower ที่ 3,600 รอบ ถือว่ามาช่วงที่มาต่ำแล้วกัน ไม่มาสูงมาก เครื่องยนต์เมื่อผ่านการใช้งานแล้วเราสามารถตรวจสอบโดยที่ตาดู แล้วก็หูฟัง ดูอะไรบ้าง ดูแล้วดูท่อ ดูเครื่องยนต์ ท่อลม ท่อน้ำต่างๆ อันนี้ท่อน้ำว่ามีการเปลี่ยนไหม อาจจะมีการเปลี่ยนท่อน้ำอ้าวหม้อน้ำเป็นอลูมิเนียม ก็เปลี่ยนมา ถือว่าเปลี่ยนมาในทิศทางที่ดี เพราะว่าช่วยทำให้การระบายความร้อนได้ดีมากขึ้น สภาพโดยรวมแล้วเนี่ย เครื่องยนต์ก็ถือว่าโอเค ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้ม ท่อที่มีเปลี่ยนก็ ปรับเปลี่ยนให้มันสมบูรณ์มากขึ้น ต่อไปเราไปฟังเสียงกันดีกว่า ชวบ สตาร์ทเสร็จปิดแอร์ด้วยนะ แล้วก็ฟังว่ามีความถี่เดียวไหม เห็นปะเสียงมันจะนุ่มแล้วก็แน่น มีความถี่เดียว เดี๋ยวเราไป test ระบบเกียร์กันดีกว่า test ระบบเกียร์กันดีกว่า เช็คว่าแผ่นคลัตช์ยังคงใช้งานได้อีกยาวไหม เท้าซ้ายเหยียบคลัตช์โยกเกียร์มาหาเกียร์ 4 อัตราทด1 ต่อ 1 ที่เกียร์ 4 ปุ๊บ แล้วก็ปล่อย เนี่ยมันต้องดับดับเนี่ยถือว่าแผ่นคลัตช์จะยาวนานแน่นอน เดี๋ยวไปดูภายในต่อ ภายในสภาพการใช้งานมันแล้วก็จะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อย แต่ก็ปกติเนาะแต่คอนโซลเนี่ยโอเค ดูสะอาดสะอ้านดี ร่องรอยที่เห็นก็จะมีตรงเนี้ยรอยถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ระยะชิดของ คอนโซลกับเครื่องหน้าจอตรงเนี้ย ถือว่าชิดดีมาก ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เอาไว้ใส่เหรียญเนาะเอาไว้ใส่เหรียญ ส่วนหน้าจอ ก็ระยะชิดของขอบ กับคอนโซลเนี่ยฝั่งเนี้ยชิดดี การเพิ่มความเร็วช่องแอร์ต่างๆไอตัวนี้ตัวบิดปรับทิศทางของลมก็โอเค มี power outlet ให้ด้วย 2 อันนี้ถือว่าดีเลย มาดูพวงมาลัยพวงมาลัยก็มีร่องรอยนิดหน่อย ถือว่ามันก็มีบ้างนะ การใช้งานมาระดับนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกให้อะไรมาบ้าง แม่หาก่อนเอาสปอนเซอร์น้ำดื่มนะครับ อย่าลืมนะครับ อ่ะ วางได้ แต่ผมว่าขวดยาวๆ วางแล้วน่าจะชน อย่างเงี้ย ด้านข้างล่ะ ด้านข้างก็โอ้ ถ้าเกิดคนจะยาวให้วางด้านข้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูตัวถังต่อดีกว่า เดินเดินเคาะเคาะฟังเสียงเหล็ก ตัวถัง body ทั้งหมด ฟังแล้วจะเสียงเนี่ยมันจะทุ้มๆหน่อย มันจะไม่บาง รถเชฟเนี่ยจะมีความหนาของตัว body เนี่ยเหล็กมันจะหนากว่าชาวบ้านเขานั้นเสียงมันจะไม่กังวานเหมือนระฆัง ไม่ระฆังเนี่ยฟังทั้งคันเลย อย่างเงี้ย รถรุ่นนี้มันมีเอกลักษณ์ส่วนตัวของมันก็คือลักษณะของ ความหนาของเหล็กที่มันหนากว่างั้นเสียงจะไม่กังวาน แต่ทั้งหมดรถทั้งคันเนี่ยมีการทำสีมาแล้ว ปรับเปลี่ยนให้มันสวยงามตามวัยตามอายุมันแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่า ช่วงหน้าเป็น double wishbone เป็นปีกนก ข้างหลังเป็นแหนบ แหนบด้านหลังเนี่ยเห็นเป็นทั้งหมด 7 แผ่นเมื่อกี้ซ้อนเรียงกันเป็นตับเลย เพลาท้ายคัสซีดำถือว่าสวยงาม ข้างหน้าเนี่ยลองขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็กระแทกเนิน หนึบแล้วก็แน่นมาก ชวนทุกคนมาขับรถเหมือนเคยครับ เราต้องมีการ test แม่คันข้างหน้านี่บรรทุกหนักอะใช้เครื่องยนต์เท่าไหร่เนี่ย <laughs> อ่ะ ขับไปสักพักหนึ่งมี feeling ที่จับได้ คือฐานล้อที่มันกว้าง รถตระกูลเนี่ยมันจะหนึบ ผมขับแล้วรู้สึกผมมั่นใจอะ กำลังจะ test หาแรงบิดที่มันมาสูงสุด จังนี้จังหวะอาจจะไม่ได้ เดี๋ยวรอจังหวะที่มันได้ทีดีกว่า ช่วงนี้พอได้อยู่ แต่แค่ได้เหยียบสั้นๆ เนี่ยพอเหยียบปุ๊บขึ้นเลย ขึ้นเพื่อจะแซง แต่จะทำความเร็วแซงไม่ได้ตอนนี้มันมีคันหน้ามันบังอยู่ เขาไปละ เราก็ต้องไปตาม1 ต่อ 1ที่เกียร์ 4ไปเลย ง้าเป็นไง เฮ้ย ไม่ขี้เหร่นะ ไม่ขี้เหร่นะ โอเคเลยอ่ะ เฮ้ย ชอบเลยอ่ะ โอ้โห นี่จังหวะเหิน มันต้องอย่างนี้ หน้าตารถคันนี้ก็เหมือนเสื้อที่ผมใส่เลยมันมีเสือดำอยู่อ่ะ โอ้โห มันดูดุดิ ดูแววตามันนะ ชอบชอบชอบ รถคันนี้เคยใช้งานที่หนองบัวลำพู ลุงกับป้าใช้งานกัน2คน ถือว่าใช้งานมาน้อยมาก 267,000 กิโล ดูแลมาทุกระยะเลย ถ้าเกิดคุณสนใจอยากเป็นเจ้าของคนใหม่ ขออย่างเดียวถ้าเกิดได้เสร็จ เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะ สนใจติดต่อเข้ามาเลยผ่าน @mecmotor ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ไปหาคนที่กำลังหารถกระบะมือสองด้วยนะครับ สวัสดีครับ